อ่ะ วิธีติดอย่างนี้นะครับ เราเอาสติกเกอร์ BRC ขึ้นมา แล้วก็ผมจะบอกวิธีติดนะครับ หาระยะก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปมาไปติดเริ่มจากฝั่งแรกก่อนนะครับผม ฝั่งแรกจะเอาออกมา แล้วก็เอานี้ออกมา ผมผมจะบอกระยะให้ให้กับทุกทุกคนนะครับ เอาประมาณนี้เนาะ นี่ นี่นะครับ นี่ BRC ติดข้างท้ายแบบนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ รีดไปรีดไปครับ นี่ นี่ครับ ต่อไป ไป ไป ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ขอหาขอหาถังสีมาไว้ก่อน ไป ถังสีก็เรา ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับ นี่เอาแผ่นที่สองออกมาครับ แผ่นที่สองออกมา แล้วก็ลอกสีลอกเอาสีนี้ออก ผมจะบอกระยะให้กับทุกๆคนนะครับผม อันนี้ให้ติด ให้ติดกับ เอาให้มันเท่าอันนี้ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ก่อนก่อนเออ เพื่อนจะไม่ นี่ พอติดแล้วเราก็รีด นี่รีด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 อย่างนี้เลยครับ นี่ เรียบร้อยทุกคน แค่นี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคลิป ถ้า อยากให้อยากให้ผมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนี้เลย แล้วเจอกันใหม่กับธนวัฒน์คลิปหน้า สวัสดีครับผม